โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่อง duscore ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore .net กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านและการมาเยือนของสเปอร์เวลาตี 2ของคืนนี้ด้วยนะครับผมแล้วมาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมฝั่งทางคริสตัลพาเลซยิงไปทั้งหมด 1 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 11 คะแนนรวมทั้งหมด 12ครับส่วนฝั่งทางสเปอร์5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด 9 ลูกนะครับผมฝั่งทางสเปอร์นะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 1 คะแนนรวมทั้งหมด 23ครับราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับออกมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 63% นะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 27% ทีมเยือนมีอยู่ถึง 61% วันนี้สูตรให้ต่างกันมากๆนะครับผมวันนี้สูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนหรือว่าฝั่งทางสเปอร์เอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้วันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ1ลูกนะครับผมใครได้อยากจะตามให้ตามกับฝั่งสเปอร์ได้เลยวันนี้เป็นต่ำแรกนะครับผมแนะนำเป็นต่ำแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมวันนี้ฟันธงนะฝั่งทางทีมเยือนนะครับส่วนใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมนรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.